Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผม กับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Jurassic world the game วู้ฮู้ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ในค่ำคืนแห่งนี้นะอ่าจะเป็นเย็นๆมืดๆแล้วนะอ่า ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูแพ็กการแข่งขันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับอืมตีมันให้แหลกวันนี้ <laughs> ก่อนที่จะละอุลีกต่อไปนะครับผมก็ได้ยินมาแบบ แวบๆแจ๊บๆว่าศึกครั้งต่อไปก็จะเป็นการต่อสู้ของสัตว์น้ำนะครับอืมแต่ตัวอะไรผมก็สู้ฟันฝ่าทั้งนั้นแหละโอเค เฮ้ยได้อาหารนะครับก็อีโวต่อไป <laughs> โอเค อืมขอให้เป็นวิบวับอะผมก็อยากได้อยู่นะครับ ตัวอะไรก็ได้ พูดเลยถ้าเป็นวิบวับผมก็โอเคทั้งนั้นนะครับขอผมเก็บตังค์ก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs> อ่านี่เปิดแล้วนะครับอืมโอเคมาเปิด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 โอ้โหตังค์ยิ่งน้อยอยู่เห็นไหม จนจะจัด พูดเลยนะครับจากยี่สิบล้านเหลือแค่นี้นะครับอืมอืมโอเคแล้วเก็บนี่เก็บนี่อ่าดูดิมีแลกอะไรนะครับ อ่าแบงค์เป็นดีเน ไม่เข้าไม่เข้าตาเลย <laughs> เฮ้ยสองล้านหกแลกห้าร้อยเลยนะ ไม่ผมว่าอาหารสำคัญผมไม่แลกนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้ อันนี้นะครับ โอ้ไม่แลกเลย skill นี้สำคัญสุดๆนะครับผมไม่แลกแน่นอนนะครับแล้วก็อ่ะขอเปิดหน่อยนะครับ ตั้งแต่เล่นมาหลาย part ไม่เคยเปิดเลย <laughs> โอเค ฉันจะกลับมาแปดพันอีกแล้ว <laughs> ดูโฆษณาทั้งสองทีมันก็ยังไม่เปิดนะช่างมันเถอะ <laughs> ไม่เอาก็ได้นะครับอืมมา เหลือแพ็คไหนบ้างนะครับที่ผมจะต้องตีนะครับผมว่าเอา ง่ายๆแล้วกัน <laughs> เอาแพ็คนี้นะครับอืมอ่าฟรีแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอเคอ่าฟรีแล้วนะจ๊ะโอเค เอาตัวมันง่ายๆนะ เฮ้ยมันให้เราใช้ต้องต้องสามตัวแน่ ดังนั้นไม่ต้องรังแกมันมากก็ได้แบบเอาตัวนี้ไปตัวนี้ไปตัวนี้ไปก็ ไม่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 เอาตัวนี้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 ก็พอแล้วป่ะผมนะ โอ้ยใช้เพลาซอหนึ่งตัวว่าโอเค ดังนั้นก็ต้องใช้นกหนึ่งตัวนะครับโอเคแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะไปลุย <laughs> ถือว่าไม่รังแกมากนะครับเพราะสามตัวเก็บ stack ได้แน่ๆนะครับอืมก็เก็บ stack ไว้หนึ่งก่อน <laughs> เล่นมันง่ายๆไปเลยนะครับอืมมาเลยสำหรับแพ็คเย็นๆนี้แล้วก็เพื่อรอลีกนะครับอืม League of Legends ของเรานะครับ <laughs> เล่นมันอะไรมันง่ายๆไปกันมาเลยลุยเข้ามา โจมตีสองไปแล้วนะครับ bye bye ทุกคน เฮ้ยแต่ผมโจมตีมันมันก็ลงแล้วมั้งเนี่ยอืม แต่ก็ ไม่อยากโจมอะเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอาแค่นี้พออ่ายังยังก็พอตายไหมไม่ตายโอเค ตัวนี้โคตรอาภัพเลยนะเพราะว่ามันไม่มีร่างไฮบริดนะครับอืมทั้งที่มันเป็นการ์ดระดับ rare นะปกติระดับล่างจะมีการ์ดไฮบริดกับทุกตัวเลยนะจะบอกให้ ตัวนี้แม่งไม่มีร่างไฮบริดนะครับอืม จี เอ็ม เขาลืมหรือเปล่าเรื่องของเรื่องนะครับกัดมัน gen สอง งับ เวโลซีแรปเตอร์ gen สองนะครับมา หมานสุดๆ <laughs> อ่ะถ้าเป็นภาษาคนหาปลาเนี่ยเขาเรียกว่าหมานสุดๆนะครับวันนี้ <laughs> หลังจากที่ผมพ่ายแพ้เละเทะไปแล้วนะครับอืมเฮ้ยให้แต่เราทีนี้ตกเพโลซอสองตัวป่ะเพโลซอสองตัวโอเค ก็ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่อยากจะพูดอ่ะก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เออเดี๋ยวหานกก่อนหานกยิ้มอืมผมก็จะเอานกนกอ่าพาเจปาร่ากับนกยิ้มไปนะครับแล้วก็ เอาตัวที่มันไม่ได้ต้องกัดดุหน่อยนะเออต้องกัดดุหน่อยนะเอาสัก ตัวนี้ไปก็ละไทแรโนไททันไปก็แล้วกันนะน่าจะไหวนะครับอ่ะลุย <laughs> ไม่รู้จะกัดดุแค่ไหนนะครับแต่ว่าก็พอไหวอยู่นะครับอืม นะไม่ตายง่ายๆหรอกเฮ้ยมีสิทธิ์ตายเลยนะถ้าโดนโจมตีสองเนี่ยตายได้นะครับทาเจบาร่าเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วไปแล้วทาเจบาร่าชิบหายโอ้ยอะไรวะโหประมาทนิดเดียวนะครับตายไปแล้วอะทาเจบาร่าโถ่เอ้ยทำไมนายทำอย่างเงี้ย ต้องป้องกันไหมป้องกันหนึ่งป้องกันสองเก็บไว้หนึ่งก่อนละกันนะ เล่นให้มัน เออ <laughs> อย่าให้มันล้มลงง่ายเกินไปนะเดี๋ยวมันจะติดใจนะครับอืมโอเค แล้วทีนี้ก็ อืมหนึ่งสองสี่เลย <laughs> มามันก็มีสี่เหมือนกันนะครับมาเลย <laughs> กล้าใส่ไหม ตายผมตายโอเคเรียบร้อยโอ้โห แล้วทีนี้ไทแรโนไททันจะสู้ได้ไหม <laughs> ก็ยังไม่มั่นใจนะแต่ผมมีแปดแล้วโอเค แหมเอามาสังเวยแท้ๆละเรื่องของเรื่องนะครับจะป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วก็พอแล้ว <laughs> ไม่ไหวจะเคลียร์กัดซะโอ้ไม่กัดด้วยฟาดห่างนะครับโอเค ก็เป็นแพ็คง่ายๆสบายๆล่ะเราอย่าไปคิดอะไรมันมากนะครับอืมเย็นๆแห่งนี้ ก่อนที่ลีก จะระเบิดพลังขึ้นนะครับเอื้อโดนทีไปทีหนึ่งโอ้ย ทำฉันโคม่าแต่ฉันก็ยังไม่ตายตายซะเถอะ <laughs> โอ้ยไม่อยากจะกัดเลย วอนนี่ใช้ไม่ตายนะครับงับ เรียบร้อยวอนเธอฟังตายซะ <laughs> เอ้ยโอเค โอ้โห สองทีเลยเอาเฮ้ย โอ้ยไม่อยากให้มีเลยเด็กดื้อเนี่ยเบื่อจะจัดนะจะได้การ์ดอยู่แล้วนะครับอืม สเตโก นายไม่ได้ลงหรอกวันนี้ <laughs> อาจจะไปลงใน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 แมตช์หน้าไงแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับอืมไอ้บ้า เก๊ทำไมเนี่ย โอ้โหเร็วมากไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วชิบหายแล้ว คีบเลยอะชิบหายแล้วหลุดไปแล้วสเตโก <laughs> ตอนไดโนเสาร์ตามด้วยอ่ะชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย ทำหลุดไปนะครับอืม โอ้โหห้าชั่วโมงฝ่าเลยเหรอ เฮ้ยช่างมัน เฮ้ยไม่ต้องไปตามได้ไหมเอาตัวกระจอกกระจอกไปตามนี่ว่าสเตโกตัวเดียวไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะมึงพวกมึงไปตามกันโอเคจบ <laughs> เอาตัวกระจอกกระจอกไปตามก็ได้นะครับอืมมา <laughs> โอ้โห แล้วแม่งให้กูใช้นกหมดเลยเนี่ย ตายแล้ว บ้าที่สุด <laughs> พูดเลยว่าบ้าที่สุด หืม ตัวนี้ตัวนี้ ตัว นี้ โอเค <laughs> โอ้โห พลังลบพอกันแต่เลือดฉันเยอะกว่า <laughs> มา นี่ละ ที่ดูดีละฟาร์มดูดีต้องมีนะครับอืมเพราะผมไม่อยากเลือกไดโนเสาร์ที่มันเหนือมากนะครับโจมตีหนึ่งโอ้โห แค่สะเก็ดแค่สะเก็ด พูดเลยว่าแค่สะเก็ดมาเลยขาหน้าแกมีสองโอ้มีสามเลยว่ะชิบหายแล้ว <laughs> โจมตีสามไม่ตายก็แค่สะเก็ดโอ้โหเกือบไปแล้วว่ะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะล้มแกในตัวแรกเลยฉันจะบอกให้ฉันเก็บงำฟอร์มแขนมาไว้นานแล้วตายซะ ไอ้ยักษ์อ้วน <laughs> นี่นะเรียบร้อยหืมฉันเก็บงำฟอร์มแขนมาไว้นานแล้วอีกัวโนดอนนะอืม เฮ้ย มีสามเลยนะไม่โจมตีด้วยชักหวาดกลัวในพลังของเรานะครับ <laughs> ตายซะอีกัวโนดอนอย่าอยู่เลย ไม่ตายเหลือเก้าสิบเอ็ดชิบหายแล้วเราโดนโจมแน่ไอ้นกอ้วนทำไงวะเนี่ย <laughs> มีหกเลยนะ น่านโดนห้าแล้วไปแล้วนะครับนกอ้วนของผมเอื้อโอ้โหมันกระแทกข้างด้วยอ่ะก็มันไม่มีหัวมงไม่มีอะไรนะครับอืมโหเอาข้างกระแทกมันโจมตีห้าเหลือไว้หนึ่งนะครับจำไว้นะครับผมจะโจมตีหนึ่งสองนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่งสองแล้วก็นี่เผื่อรอด <laughs> แต่ผมรอดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเลือดผมเป็นพันไงเรื่องของเรื่องนะอืม นั่นไงเห็นไหมรอดอยู่แล้วอุ้ย นี่มัน อ้วนอัก <laughs> ต้องเรียกว่าอ้วนอักกันดูตัวดิโอ้โหกระแทกเราไม่ลงอยู่แล้วเป็นไงจะมาสู้ผอบเพียวอย่างเราได้ไงจัดการมันเพลาโลดอน บินขึ้นไปโอ้ไม่บินด้วยโอ้โหเกี่ยวหน้าเลยเพราะความมันไส้ขี้หน้านะครับอืมเรียบร้อย เพลาโลดอนผมก็ชนะไปแล้วนะครับอืมสู้เพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> จริงๆอะปลดล็อกอันเนี้ยมันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าก็พูดง่ายๆว่าไดโนเสาร์ผมคงแข็งแกร่งขึ้นนะครับอืมแพ็คปลดล็อกแม่งก็โคตรแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะนี่อ่ะสิ่งที่อยากได้คือ เจ ดับเบิลยู นะครับแล้วก็แบงค์เขียวปลดล็อกซึ่งผมปลดล็อกไปนานแล้วนะผมก็พูดให้ฟังนะครับอืม <laughs> แถมไหมทุกคน ต้องแถมแล้วว่าวันนี้ นาทีเด็ดนาทีมามันต้องมีแล้วว่ะ แถมมันไหนดี super rare แล้วกันนะ โหมันเอ็กเคไปตัวหนึ่งแล้วว่าจะทำยังไงดีวะเนี่ย อืม อ่าไม่ได้แล้วเอาสักยกแล้วกันมาเดี๋ยวผมจะลองสักยกหนึ่งก็แล้วกันนะครับเอาเป็นสเปโนซอรัสไปก็แล้วกันมาเลย <laughs> ขอแถมขอแถมวันนี้ต้องแถมจบ <laughs> ตายซะจิกมันไม่นะ นี่คาโปสุคัต นายจะมาทนได้ถึงไหน เป็นตัวฉันก็ไม่กลัว ฉันจะกัดล้างบาง มาเซ่ คาโปสองตัวเลยนะเลเวลสามสิบนะครับผมจะป้องกันหนึ่งสองนะครับอืมเอาตัวนี้ไปเก็บ stack ก่อนนะครับ <laughs> ตามสูตรของผมนะครับมาเลย กล้าใส่ไหมล่ะ มา ใจถึงสุดๆโอเคฉันรู้ว่านายแข็งแกร่งฉันจะเก็บไว้อย่างนี้ <laughs> มันเป็นไปตามแผนแหละโอเค อันนั้นตาหน้าขอให้โจมตีสี่ก็แล้วกันอืม <laughs> กล้าโจมตีสี่ไหมล่ะ อ่าโจมตีสามหูสไตล์บอทแม่งขี้โกงจะจัดนะครับมันรู้นะว่าเราจะทำอะไรนะครับเพราะว่าบอทก็คือคอมคอมก็คือบอทก็คือไอ้เครื่องที่เราเล่นอยู่เนี่ย <laughs> มาเปลี่ยนตัวนะครับอืม กัดหนึ่งกัดสอง ต้องกัดยันสามนะเพราะมันเหลือไม่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับโอเค ตายซะโอ้โหมันเก็บไปเพื่อนตัวหลังนี่เหรอโอ้โหโหดร้ายอำมหิตจริงๆอ่าอุ้ยสองร้อยยี่สิบสองเองมีห้ามีต้องโจมตียันสามนะถึงยาวผมลงนะครับ โอ้ยโจมตีห้าเลยโอ้โหแจ็คพอต แจ็คพอต <laughs> โอเคทีนี้ก็ปรับง่ายแล้วนะครับอืม มา หนึ่งสองก็ไปแล้วแล้วก็ป้องกันสองก็พอจะไปสี่เลยโอเค เสียงพระเอกมาเลยทีเดียวนี่นะตายซะคาโปสุคัส อืมจริงผมชอบโมเดลคาโปสุคัสมากเลยนะโอ้แม่งโคตรเท่อะ เอามาหิตสุดๆผมชอบ <laughs> ชอบความเกรียนความอำมหิตของมันนะครับอืมเป็นหมาน้ำที่ผมชอบจะจัดเลยแต่ว่าวันนี้ผมก็ให้อภัยมันไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันมาดาหน้า เราจะต้องได้การ์ดนะครับบินขึ้นไป ชอบลงมาเรียบร้อยโหแปดพันสามเลยอ่ะหืมโหดจัดดูสิดูสีปีกของมันซะก่อนโอ้โห <laughs> ไม่ชอบห่างมันนี่แหละ <laughs> เออต้องมีเด็กดื้อประจำที่น่าอะไรของมึงพวกมึงเนี่ยอืม พี่เฮทองทำไมทำกับกูอย่างเงี้ย <laughs> มึงอีกแล้วเหรอเอาละครับผมก็ได้ปราบเด็กดื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> มาลุยต่อสาย super rare นะครับอืมมันต้องกินเนื้อกันมั่งวันนี้ถ้าไม่มีกินเนื้อนี่มันชีวิตมันจะเครียดนะ <laughs> เอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็โอ้โหนกแล้วอะ นกเราไม่มีแล้วว่านกหมดแล้วนะครับอืมใช้แบบดูเดือดเลยนะเออเดี๋ยวแต่ว่าผมว่าไหวนะนกตัวสุดท้ายนะครับเฮ้ยไม่ไหวเลยอะมันไม่ได้แล้ววะ <laughs> นกไม่มีนะครับ ทำยังไงดีวะนกไม่มีนะครับผมก็จะเอาน้ำไปชนเลยแล้วกันโอเค นะไหวอยู่ <laughs> มาเลยเดี๋ยวเอาน้ำไปชนก็ได้นะครับอืมเพราะว่าอันนี้มันศึกชิงการ์ดทองนะ เอ้ยไม่ใช่การ์ดเงินนะครับซึ่งผมจะ ไม่ผีผามแน่นอนนะครับอืมเราก็จะเก็บไว้ก่อน <laughs> มาเลยโจมตีสองเราก็ไม่ตายนะครับอืมเพราะเราอึดทนสุดๆเปลี่ยนตัว ก็ยังไม่ตายอ่ะ เปลี่ยนมาเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ อ่ะมา <laughs> จะเก็บ stack ให้ได้นะครับเรื่องของเรื่องนะครับอืมฉันไม่กลัวนายหรอกนายมีเท่าไหร่นายก็ใส่มาเลยจะบอกให้ชิบหายแล้วทีนี้ชิบหายสุดๆแล้วแต่ว่า stack ผมก็พอแล้วนะครับอืม <laughs> พอแล้วมาเลยคาโปสุคัสมาเลยมาเลยโจมตีหนึ่งยังอยู่โอเค ยังไงก็ต้องเรียก stack มันก่อนนะครับอืม ไม่ได้ ก่อนจะไปต้องเรียก stack มันก่อนอ้าวกัดเข้าซะงั้นน่านไงหกร้อยนะครับอืมเหลือหกร้อย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โจมตีเข้าหกร้อยนะครับเหลือหกร้อยนะครับอ่าเหลือมาห้าแล้วโจมตีห้าผมไปแล้วนะครับ bye bye ทุกคนโอเค เรียบร้อย <laughs> คิดว่าฉันจะใช้ตัวนี้ใช่ไหมนายคิดผิดแล้วฉันไม่ใช้ตัวนี้หรอกเดี๋ยวบอกให้เป็นตัว <laughs> อ่าโจมตีหนึ่งสอง เรียบร้อยนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองแล้วเก็บไว้สองนะครับอืมเฮ้ยป้องกันเยอะไปเปล่าจริงๆไม่ต้องป้องกันเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า damage เราเยอะไงอ่า อาจจะไม่ตายก็ได้ไม่แน่นะเนี่ย <laughs> แล้วโดนโจมตีสี่ก็ไม่แน่นะครับ ยังอยู่แน่นอนยังอยู่เห็นไหมบอกแล้ว <laughs> ทีนี้ละมึงตายหนึ่งสอง มันต้องสามเลยเหรอแล้วก็เก็บไว้เพื่อนสี่นะครับอืมชนะสบายใสๆนะครับไม่แน่ ไม่งั้นฉันจะเอาพีเคมาทำไมล่ะถ้าฉันจะชนะไม่ได้มันเลยไฮเบลไฮบิดอะไรก็ไม่กลัวเพราะมันไม่ใช่ร่างสุดท้ายนะเพราะมันเลเวลห้าเอง <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> แล้วเอาตัวอีกตัวมันทำไมวะเนี่ยเอาสไปโนซอรัสมาทำไมวะเนี่ยกัดซะเรียบร้อยประสบการณ์มันเทียบกันไม่ได้ <laughs> นี่ฉันเลเวลสี่สิบนะจ๊ะ <laughs> เรียบร้อยเห็นไหมประสบการณ์มันก็เทียบกันไม่ได้นะครับเพราะเราเลเวลสี่สิบนะอ่ะมาสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับโอ้โห เอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย อืมผมจะเอากินพืชไปดันก่อนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอานี่ไป เฮ้ยแมวแมวแมวกินพืชไม่ได้เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมามาย้ำเรานะครับผมจะเอาน้ำไปตัวหนึ่งแล้วกันอ่า เอาน้ำไปสองตัวเลย <laughs> มาอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะมาเลย <laughs> เอาน้ำไปสองตัวเลยโอเค นี่ละ <laughs> เข้าทางสุดๆนี่เปลี่ยนตัวมายับไม่ได้นี่ <laughs> ไหนเปลี่ยนตัวมายับไม่ได้นี่มาเลย <laughs> โจมตีสองอย่างอยู่อึดจัดจัดโอเค เก็บ stack ได้สบายสบายอ่ะป้องกันหนึ่งเก็บไว้สอง <laughs> มาเลยกล้าใส่ไหมล่ะ <laughs> ไม่กล้าแล้วอ่ะโถได้แค่นั้นนะครับอืมเสร็จแล้วขับโปสุคัสทนไว้ก่อนลูก โอเค เอ้ากัดเข้าซะงั้นอ่ะโอ้โหเก็บ stack เหมือนกันนะครับอืมมาเลยมีห้าต้องใส่แล้ววะ มันกัดไม่กล้าใส่นะ นั่นเพราะมันเห็น stack เราเยอะนะครับไม่กล้าใส่นะครับเราก็ลดเลือดมันไปอีก <laughs> ได้เปรียบสุดๆนี่นะเห็นไหมเหลือร้อยฝ่าแล้วทีนี้มันมีเจ็ดมันใส่เต็มสติงแน่ <laughs> เฮ้ยมันอาจจะโจมตีแค่หกนะเฮ้ยโจมตีหกจริงๆโหบอทมันคำนวณมาแล้วนะครับ ไม่นะไป เรานะเราตาย <laughs> อ่ามันโจมตีหกทีนี้เราก็หนึ่งสองสบายสบายป้องกันหนึ่งป้องกันสอง โอ้ย ขิงเลย ง่ายจะจัด <laughs> ตีนะฟาดหางสบายบือ <laughs> มาเลยเออซุปเปอร์โซลัสนะครับอืมวันนี้แหละฉันจะโค่นแกถึงตัวแกจะใหญ่แค่ไหน อ่าเปลี่ยนตัวว่ะ <laughs> เปลี่ยนตัวมันเหลือสามเปลี่ยนทำไม เฮ้ยมันยังเหลือสี่เหรอก็ยังกัดไม่เข้านะครับอืมมันหมด stack แล้วล่ะก็ <laughs> เอาคู่อริมันลงมานะครับ <laughs> หนึ่งสองจบเกมนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองอ่ามา ฟาดหางใส่มัน นี่ เป็นไงโปรโตสุคัสของผมเป็นไงไม่ธรรมดานะครับอื ม จะล้มฉันได้ไหมล่ะโอเค นายมีสี่อาจจะล้มได้ก็ได้ ไม่กล้าล้มนะครับอืม เมื่อไม่กล้าล้มก็ตายไปซะ <laughs> อย่าอยู่เลยนี่เอาสัตว์น้ำล้มยักษ์ซะหน่อยไม่น่าขวนหน้าเขาให้มันไส้นะครับอืมเรียบร้อย <laughs> วู้ชนะแล้ว อ่าติ๊กติ๊กอีกแล้วนะครับอะไรก็ได้เพราะว่าทองเอ้ยเงินทั้งนั้นเลยนะครับการเงินทั้งนั้นเออมา นึกว่าจะได้ จะได้การลุ้นอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ผมก็ตีสองแพ็ครวดไปแล้วนะครับอืมก็รู้สึกเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยพลังงานสุดๆนะครับอ่าถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับอ่ามีข่าวสารอะไรก็บอกกันได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรจะขิงกันนะ <laughs> อ่าก็วันว่างๆเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะคนที่กด Subscribe ไปแล้วนะอ่ากดติดตามอ่ะฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อ ที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนุกๆของเรานะครับอืม ส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>